สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งปลานะครับ หลังจากที่เลิกงานมานะครับบ่มีแนวเฮ็ดก็เลยมา ถ่ายคลิปลงทักทายพี่น้องนะครับ นี่ครับเป็นปลาผมที่เหลืออยู่นะครับ เลี้ยงไว้เป็นปลาดุกนะครับพี่น้อง ตอนนี้มันก็กำลัง ม่วนมันกำลังเล่นน้ำนะครับ พามาเบิ่งว่า ปลาเล่นน้ำหลายๆตัวมันเป็นจั่งใดนะครับ ก็ช่วงนี้ก็บ่ทันได้ตกเบ็ดนะครับเพราะว่า บ่ทันมีเวลานะครับแต่ว่าถ้ามีเวลาเราก็สิ ตกไปกินบ้างนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นกำไรจากการเลี้ยงปลานะครับ ที่บอกว่ากำไรก็คือพวกที่ ลงทุนมาคือขายได้คืนแล้วนะครับได้ทุนคืนแล้ว ตอนนี้เราก็เหลือกำไรนะครับ กำไรที่เห็นก็มีตัว ขนาดรุ่น สามตัวโลนะครับ บางเทื่อก็อาจจะมีสองตัวโล แต่ที่แน่ๆคือสามถึงสี่ตัวโลนะครับ ตัวปลาก็ถือว่างามพอสมควรครับ ตัวนี้ บ่ได้ให้อาหารนะครับแต่ว่าเราก็ เปิดออกซิเจนเอ้ยเปิดน้ำให้มันเป็นน้ำวนนะครับ ก็เกิดออกซิเจนขึ้นมานะครับน้ำก็บ่เสีย พอมันบ่เสียแล้วมันก็มีหอยนะครับ หอยเกิด แล้วบัดนี้ปลาก็ไปกินหอยนะครับ เพราะว่าสังเกตได้จากการตกรอบที่ผ่านมามันบ่ตัวจ่อยเด้อครับ คือปลามันอ้วนดีนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้ามัน อีกจักหน่อยเป็นหน้าแล้งขึ้นมามันก็สิ ปลามากิน บักม่วงสุกเด้อครับพี่น้อง คลิปของปีสองปีว่าหั้นก็มีเคยถ่ายไว้แล้วครับ ปลานี่แย่งกันกินนะครับ อันนี้ที่ขึ้นมาว่าหั้นคือปลาหมอเด้อครับ พี่น้องอาจจะเบิ่งบ่ทันนะครับ ปลาหมอนี่เป็นปลาหมอซีพีนะครับ หลงเหลือไว้ประมาณยี่สิบโตนะครับนี่ นอกนั้นคือปลาดุกนะครับ มีแต่ใส่สวยๆครับผม ตอนที่อัดคลิปตอนนี้ก็เวลาก็ห้าโมงครึ่งไปแล้วครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ น้ำเราก็ยังแห้งอยู่คือเก่านะครับพี่น้อง นี่คือผมเปิดมาเมิดมือเลยนะครับ ตั้งแต่แดดออกจนว่าแดดเซานะครับ เริ่มต้นเร็วสุดก็ หกโมงครึ่งนะครับ เริ่มไหล เริ่มไหลช้าสุดก็เจ็ดโมงนะครับที่เห็นมา ก็ถือว่าคุ้มครับพี่น้องครับ ถ้าเราไปใช้ปั๊มน้ำแบบปั๊มไฟฟ้าในการอัดออกซิเจนนะครับ มันก็สิต้นทุนแพงนะครับ แต่ตัวนี้เราลงทุนไปทีเดียวเราก็ใช้ยาวๆเลยนะครับ เฮ็ดแนวนี้บ่แม่นแต่สิใช้อัดออกซิเจนอย่างเดียวครับ เราสามารถเอาไปรดน้ำผักน้ำหญ้าได้นะครับ เพราะว่าสวนผมก็มีปลูกผักกับปลูกหญ้านะครับ นี่ครับให้พี่น้องเบิ่งครับ เวลามันขึ้นมันก็ขึ้นเป็นชุดเป็นพวกแบบนี้เลยครับ วางแผนไว้ก็คือมื้ออื่นนะครับ ว่าสิมาตกเบ็ดเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาลุ้นนำกันครับว่าสิได้ส่ำใดนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำตรงกลางน่าสิเหลืออยู่ประมาณ เก้าสิบเซนนะครับ ถึงเมตรหนึ่ง เพราะว่าน้ำน้อยลงแล้วนะครับ น้ำน้อยลงปลาก็มีหลายแล้วบัดนี้มันก็เฮ็ดให้น้ำเราขุ่นลงนะครับ ตัวนี้คุณภาพน้ำก็คือดีอยู่นะครับ แต่ว่าสีน้ำสิขุ่นนะครับ ปัญหาของเราในตอนนี้คือต้นหว้านะครับ มันสะบัดใบลงนะครับ เต็มสาเลยครับพี่น้อง นี่ครับปลาเราก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ ห่างกันเนี่ยบ่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ต้องมีขึ้นนะครับ ที่เห็นขึ้นค่อยๆเนี่ยบ่แม่นตัวน้อยเด้อครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับแต่ว่าเอาปากขึ้นครับ ถ้าเอาหัวขึ้นจั่งใดก็ดังนะครับ หรือว่าขึ้นหมดโตจั่งใดก็เสียงดังนะครับ แต่ตัวนี้จะเอาปากขึ้นมาจิบน้ำแล้วก็ลงนะครับ นี่ครับ เหลียวเบิ่งขึ้นหน่อยนะครับ แต่ว่าอย่างต่ำก็สามสิบโลนะครับ ถ้าสาขึ้น เพราะว่าปลาน่าจะเหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าโตขึ้นไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่น้องเบิ่งนำด้วยครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะเด้อครับ ขอบคุณครับ